ไม่ง้อใคร เพื่อไทยปัดจับมือพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล ฟุ้งแลนด์สไลด์ตั้งรัฐบาลพรรคเดียว เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี ให้สัมภาษณ์กระแสข่าวพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังการเลือกตั้งแล้วสนับสนุนให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกรัฐมนตรีว่ามันเป็นแค่กระแสข่าวพรรคเพื่อไทยไม่คิดจับมือกับใครทั้งนั้นพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับประชาชนทำงานมากขึ้นเสนอแนวนโยบายที่ทำงานให้ประชาชนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของประชาชนผลการเลือกตั้งหากประชาชนไว้วางใจเราเป็นจำนวนมากสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ไม่จำเป็นต้องจับมือกับใครขอให้รอฟังคำตอบจากประชาชนว่าจะมอบอำนาจให้เราบริหารประเทศหรือไม่เท่านั้นเมื่อถามว่านายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐจะเดินหน้าตั้งรัฐบาลได้นายสมคิดกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐสิ่งที่นายสมศักดิ์พูดนั้นไม่สามารถเป็นไปได้เนื่องจาก 8 ปีที่ผ่านมาประชาชนได้รับบทเรียนแสนสาหัสจากรัฐบาลชุดนี้แล้วสุดท้ายคำตอบของประชาชนจะอยู่ในคูหาเลือกตั้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.